โอ้ไฟแห้งดีเอาแบบนี้เลยเนาะมาลักเอาไก่พิ่นเอาไก่ไก่เลี้ยงธรรมชาตินี่ไก่ลาแท้ๆด้วยนี่นี่ตัวนี้ปะตัวพี่ปะจอมๆยื้อให้ดูนี่นี่นี่เออนี่นี่ปะเออ เออนี่ไในละดีสองัวพอดีครับมีผู้รเลี้ยงไก่หน่อยเนาะเออผู้รเลี้ยงไก่ผู้รเลี้ยงไก่เลี้ยงให้จับให้เลี้ยงให้จับให้ขายพร้อมเมามีแต่มาจัดเมนูอย่างเดียวเอ้ยแล้วไก่เนาะมะเขาเนาะอันนี่มะเขาลูกแบบนี้เลย เอาแบบมืดๆจะหกักเลยให้โคสมเลยเนาะมันจังสัมผัสถึถงบอดีอนะมชาสิไก,ก่กำลังซอนซอนเบามาซอกเอาไม้ไผ่มันสิป,ปิ้งได้ปะนี่เออซอกเอาไม้ไผ่ไปปิ้งไก่โออ อีกลำหนึ่งโอ้ตัวใหญ่แหงใหญ่บัวนี่เออมันเหลืองนี่แหละบัวเมนอันนี้ล้ำเดิมมันตัวนั้นมันขึ้นไม้ใช่เปล่าเออตอนนั้นมันขึ้นไม้ขึ้นไม้มันจะอ่อนอืมบัวก้านยังแข็งว่ะม่เห็นโตไม่ได้ก้านไหนไหนนี่มีโอกาสได้มาส่วนอีกแล้วเอามีเมนูปิ้งไก่ ิ้งไก่ไก่เลี้ยงเนี่ยไก่เลี้ยงเองปิ้งไกท่ทาเปรี้ยวไอซิสูตรบ้นบานๆเนาะเห็ดแบบบูพิธีวิถน<ม>เห็ดแบบมั่วไปเลยมั่มวไปเลยนี่ไม้ไผ่เด็ดตัดเอามานี่ตัดไม้ไผ่มาเมื่อกี้นี่ปิ้งใส่ไม้ไผ่นี่เนาะมันมือดอยเลยนาะช่วงนี้เริ่มคำ่ำแล้วเบืบ้งลกไก่ไหมนี่นี่ป่ลกไก่ นี่ไก่เขาเลี้ยงเดี๋ยวไก่อยู่นี่แหละเลี้ยงไว้อยู่นี่แหละพอได้กินหลายตัวเติมเนาะนี่ปิ้งซิเลยเนาะทำเครื่องเอือบแล้วปิ้งซิเลยเนาะัภาพง่ายๆตีนมันนี่เด้๋ยวใช้ได้ไงเอ,อข้าเครื่องก่อนซอกเครื่องก่อน Happy đẹp. Say ngủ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 . Say này, Say ngủ. Say ngủ. Say ngủ. Say Say ngủ. Say ngủ. Say Say พอวอาผิด็จดิพอแล้วพอแล้วพอแล้วเนาะก็ล้วครับเต็มเลยเหือเนาะน่าจะพอที é, ่สนิเหลือกระเทียมหกดี โอ้อยังต้องหัวสีไข้ยสีเน,ะนะะาะถึงสีแช่เนาะเหอเนี่ยคาดหัวสีไข้สีไข่เนาะเทียมอยู่ไ่หลายๆไหลหอยสีไข่อยู่เข็มหนงเหรอเทีย<ะ>มหนง<า>ขึ้นเหรอโซกพี่บอกมีบอกซกหัวสีไข่ก่อนเอขทานพี่งาคย,ายเมพี่ตัว

ด้ยในและหของสีไข่ไข่ธรรมชาสักปลูกเองแค็มนำเลยสดสดเนี่ยล้างก่อน เห็ดไก่นะปีงไก่แบบจักษิวาตอนี่บัวเมนสูตรบัวเปนสีอย่างคือออกเองแบอยู่ี่นะลองเบิงปีงไก่ธรรมดาฐาปลาแดงด่เว้ใส่หัวสิคายป่ะใสู่่ใส่ใส่ใส่ดีแล้วแต่แต่ละคน มีสีคล้ายข้าไปเป็นตามมดเราก็ขึ้นระาดีเไมทำเท้เด็ดเห็นแบบบ้านแบบโบรไซเชียงเลยสวยไกลกันขี้นี้ แซ่อยู่พ <c ười> <rapper> ี่แซ่อยู่ใช้เครื่องลายมห้งแซ่เลยอืมมันอันไข้นึงแเรวมันได้มีห่เนาะแต่เกือเป็นหาสตาร์ทอีบารถเล้วเออเออนดเป็นยอเขาก็เป็นู่น่นดเลยงลางเนี่ยครับแล้วก็เพื่อนมาบ้นอีกเลยเออเพื่อนาะมีประจักษ์ก่เยนี่น่มันแซ่เนี่ยยงตัวนี้แหละ xây lại xếp lại say xếp nồi này, đi này tủi này. xếp một nồi. lại nó xây này Đấy, loại. lên này. Tầm tầm. nó này. rồi เ,เลยจะนเนียมดใส่ขี้หนยเนื้อค่อยหอมดีเช็ทังหลาย F C อ่ะเน<อ>่มา,าเป็นตัวเชเออ F C ถามละถามามาซ่องอย่างฉันอ้อนทีทีซ่องอย่างกาะโน้กี่ยังห้องอยู่คือลืมละี่เป่เป็น F เลยซ่องอ,งอย่างของกีนี่ตุ่งห้องเละอ้อนทีที่ะแมนมกีน,นี ต้องเขาเอาเอเนี่ยตอ,อนทีทีเขาก็จะมีทั้งช่วงเห็ดเวียกเนาะมีช่วงเห็ดเวียกช่วงลิ่นช่วงกลิ่นไปท่านละช่วงแต่ละช่วงข้างกับเลี้ยวเวียกแล้วก็แต้นกลิรนจบเรีรยจบเลยเสร็จแล้วนี่เรียบร้อยละ เอืออไกยไปนี่เอืออไก่ประแดงหอมหอม <c oughs> หอมหอมขนาดหอมบนไหนวุ้บประแดงออเนาะพอแล้วเนาะอาจจะพอแล้วเนาะอีกนอยนึงซะ โอ้้ประเดี๋ยวเ็ลยแล้คนก็ไม่เสียเดียวมัจะอกเนี่ยสามเส้นโอ้ประเดี๋ยวหตุบแต่บักน้าจักเปียงหนึ่งเอาเห็นมีวิตามินซีจักหน่อยสมมๆเลยจักเล็กหน่อยโอ้ดูนะโอ้สุดยอด ไก่สองตัวเอืบเลยเอืบไก่นี่ไเ่แทบย้อนอเลยใส่มือเองเลยซี่หอมประแดกขนาดมือมือจะหอมประแดกอีกไอยนัวโอ้คือที่แทบครับ ไก่กันไก่สุดๆไก่ใหม่ๆวันนี้ักๆเดียบบังตุ้งเลยหมักมันไว้จักหน่อยนี่แม่ไทยเขาพอดีได้มาน้ำเลยีว้าวสุด่ายเลย่ง เดี๋ยวเบิ้งให้เกเรกให้น่้นาเรื่องเหนี่น่มันอยตัวนไ่้ใส่ไฟมนะเคโอเคบันนี้ไก่ใส่ได้วันนี้น่ปยินได้วันี้าใส่เลคนกส้มอนะรใส่หลวงเน่อยวะใสใส่หลวงเนยวหลวงนี้นี่เนาะใส่หนา

นี่นี่กล่องเสียกล่องเสียกล่องเสียหิวละกล่องเสียก็เริ่มหิว้วแน่ที่หอมเลนโอ้ํามฟงเลยนี่มันก็สุดยอดแล้วคาโตน

ตัวนี้แน่ตัวนี้ข้าี้าแต่มได้นเลยนี่โอ้หมั่วได้สูนี่เลยสีแเสีบมาหนิคือเห็ดขึ้นกันเลยนี่ทาปะเดียกนี่ปลาปูเนี้อปลาปเน้นี่เลย้อดำๆแดงน้นึงะล่ดำ ขักสุดเลยเนี่หอมดีขัไปัปลาเยดว่้าไปลาหายีมอยเรืองปลข้าวมว่าเปนเรียบร้อยพ่้อมปิ้งนี้สไม้ปิ้งไก่ธรรมศาตร เตรียมไฟอยู่หาไฟปิ้งก่อนโอ้จวดจเลยโอ้ไฟแหงดีเอาแบบนี้เลยเนาะ อไอี <Emmanuel> Eu, no não, não ่เ้จะนออยาได้เลยเนาะเริ่มสีสันละเริ่มละเริ่มงามละก็คอยนะก็คอยเผาไปเื่อนั้เออตอนนี้ก็เหลืองงามเลยเหลืองงามแต่ขาเลยเฉียปอ่กขาไปอยู่หม้อเนาะ อีจกจัาหน่อยได้กินแล <Okay. S 1> ้นีโอเคเย็ร้อยล่ะได้ดีล่ะโอ้จะแซ่บเลยแล้ว,ได,ลวลได้แล้วสัมีนะแล้วแล้ววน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 ขักขักขันี่นะสองตูงแซ่แบ

อ่ากลกลานงามเอามั้อาเขาเอาเขาหลายด้่โอยอะเ้น้เขาหนังบ่แซบแซบแบออวฮึมฮแล้วโอ้ครับเรื่งนีเรื่องนี้ครับครับครับ้วย Ôi, à, mấy con này. Ổn chút nhỏ lại. Thôi, giờ đây, ở phải lóng nó này man. Ừ. Nó bây giờ nó ăn cái gì เอ้ยได้อกไปแล้วนะบ่้ห่วงไงส่ตรนี้มั่วตะบาแซบมั่วตะบมั่วแซบเลยหักสุดดีกวาซับไปให้กองเสียกันพี่หลานขัดอยู่รึๆขั่าไม่ใชขัดอยเอง Oh, okay. Vàn vàn xem nào Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ That's it. อยอดเลยจอมตักเข่าเลย ห้านว่ะเพล่อนเลยเนี่เพื่อนเลยเนี่วยวันนี้มางมายง่ายสียขาวมาพอยางจะยืนๆนิดนึง ยากนะนะมาเด้อเอาไปเทปไได้เด้อสูตรนี้บม่ได้ห่วงใส่ปลาแดกสําคัญปคือปลาแดกแซ่บเปเรียบร้อยซิปซิปซิปซิอซิป คออะไรคอไก่นะที่ทางขวาจะได้แซ่บ่อยยวดเคยกินบะปีไก่อยูู่ึเปล่าปีไก่แต่ตอนมาไทยเป็ูซเปอร์อยู่เี่นะ เราลองดดูลองมันจะได้แซบวะ่หไดไมบอี่ไอ้กันหาเห็นบดหาได้มาแซบเลยพอมเปบดย ใส่งการบ้านครับออ้ดำๆยุ่ยเดาทำไมนี่ขาวเนี่ยเขาเหนียวเรเข้าเจ้าผลโอ้ไม่อาเขาวเหนียวขาเจ้าเลยจอบโอเคเด้เด็ด ขึ้นหม้อข้าวข้าอนี้แซมหนงข้าวสดเลยเทคนิคกข้าวเลยแม่หุข้าวเนียธรรมดาได้ข้าวเหนียวคนเจ้าข้าวนี้หุงแบบหุงแบบแซนดเราเด้อข้าวเหนียวข้าวเจ้าปืนกันหุงฟืนเ่ี้บิร์กเคมองได้ฟืนหุงมหหุงแล้ว ลีลีน้ำออกกันมาตุกครั้เออรีรีน้ำออกน้ำน้ำเข้าเ,อ,อ,เอ,อมากินได้กอเนาะนโอู้ภาพเลยดีขขอ,อืมองชิมเมืองถุงเียกับ้วเจ้าภพ่งสุกกะุูามันอีกอือมรับไม่มาหุงสุปตอนนี้เราบะุกเจ้าบะซุกบะหม่เลุกความันอีกสูตรนี้มันหนึ่งสำคัญหนึ่งประเด็นกับเครื่องแะ้วภดี กร่แดงมาได้่งดงได้มากกระดงเนือกาดงอยู่ได้มาได้สรูเบิรนคนี่เบินคํเนาะกดงเบินคซื้อมาใหม่มาให้เลนี่ดงเาะเดงืเลยระด้ยากเอากรเ็ดกับไปโรเอร์ได้หัวี้กิอย่างเด้อม่วไปซื้อเด้อหาวาแซ่บนี่กองเสียกองเสียว่าแซ่บกองเสียแซบแซบกองเสียรัาแซ่บปวกเดมาดูวะ กระดูกก็ไว้เลยอ่ะรูปตัวเองเลยเนาะสําหรับคลิปนี้ก็จะขอจบน้ําเตะเพียงเท่านี้เนาะต่อไปก็ษิตได้ยันนะอาหารไก่พิ้งค์อาไว้พบกันคลิปหน้าถ้าประหานมากก็ซอยๆนะไลค์กดแชร์กดติดตามได้เนาะเราเป็นกงิลังใจกษิตได้ชอบหาคลิปดีๆเพื่อทุกครั้งให้ลืมนะขอบใจเนาะก้อนทีทีเด้ออย่าลืมเด้อ